กลับมาแล้วค่ะสำหรับหนุ่ม trendy โอ๊คสมิธอารยสกุล ที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนจากผลงานเพลงที่โอ๊คเคยแจ้งเกิดอย่างเพลง ซื้อกุหลาบให้ตัวเอง ความคิดถึงห้ามกันไม่ได้ และเพลงคิดถึง ซึ่งขอบอกว่าไม่ต้องรอนานอีกแล้วกับซิงเกิลใหม่เพราะล่าสุดโอ๊คสมิธมีงานเพลงจากฝีมือการ produce ของโอเสกสรรมาให้ได้ชมและได้ฟังกันแล้ว กับเพลงที่มีชื่อว่าถ้าความคิดถึงฆ่าคนได้
ถ้าความคิดถึงมันฆ่าคนได้จริงๆให้ทายวันในวันนี้ฉันจะต้องตาย กี่ครั้งแล้วรู้ไหม ที่เธอไม่อยู่ความคิดถึงมันทำงานทั้งวัน
ซึ่งงานนี้เขาก็ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้นักแสดงวัย teen อย่างต่อธนภพลีรัตนขจรมารับบทเป็นน้องชายจอมซ่าของโอ๊คสมิธและได้น้องมายวิรพรจีระเวชสุนทรกุล โดยเรื่องราวในมิวสิกวิดีโอจะนำเสนอความน่ารักกุ๊กกิ๊กความคิดถึงในมุมของผู้ชายสองแบบสองมุมที่มีต่อแฟนสาวที่รู้สึกถึงขนาดว่าความคิดถึงอาจฆ่าคนได้ เพราะทุกนาทีหันไปทางไหนจะทำอะไรก็เห็นแต่หน้าเธอ
หนึ่งวันมี1,440 นาทีฉันคิดถึงเธอทุกๆวินาทีเธอคิดดูกันแล้วกันกว่าจะพ้นหนึ่งวัน รู้ไหมว่ามันเหนื่อยยากแค่ไหน
ใครที่ใจร้อนอยากฟังเพลงใหม่ ถ้าความคิดถึงฆ่าคนได้ ขอกันมาที่ช่องป๊อปของเรา รับรองว่าเราจะจัดให้เพื่อนๆได้อิ่มเอมกับหนุ่มหน้าหล่อเสียงดีคนนี้อย่างแน่นอน หรือติดตามความเคลื่อนไหวของหนุ่มโอ๊คได้ที่ www.facebook.com/musiccream ค่ะ หลังจากปล่อยเพลงกระทันหัน เพลงแรกเปิดตัวโปรเจกต์ Love Pill 2 by Fong Beer ที่ได้รุจสุภลุตและสองหนุ่มดูโอคู่ใหม่แต่เก๋าประสบการณ์ชื่อวงว่า Low Fat มาทำความรู้จักกันได้สักพัก ฟองเบียร์ปฏิเวชอุทัยเฉลิมเจ้าของโปรเจกต์ Love Pill และผู้บริหารค่าย We Records ก็ไม่รอช้า รีบส่งมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ออกมาให้ได้ชมกันแล้ว
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด
เรียกว่ากระแสตอบรับดีเลยทีเดียวสำหรับเพลงกระทันหัน ที่หลังจากปล่อยให้โหลดใน iTunes Store ภายใน 24 ชั่วโมง ก็แซงขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งใน iTunes Store ทันที ซึ่งเนื้อหาใน MV ก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มในรั้วมหาวิทยาลัย ที่ตกหลุมรักกันแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างกระทันหัน รับบทโดย MD ณัฐพงษ์และอลิสทอย ร่วมด้วยเพื่อนๆร่วมชั้นหน้าตาคุ้นเคยกันดียกมาทางค่าย We Records ถึง 28 ศิลปิน ซึ่งงานนี้ยังถือว่าเป็นโปรเจกต์ฉลองครบรอบ 3 ปีค่าย We Records อีกด้วยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
ติดตามชมมิวสิกวิดีโอเพลงกระทันหันได้ที่ช่องป๊อปหรือขอเพลงนี้กันเข้ามาก็ได้ค่ะ ถ้าอยากส่งเพลงนี้ให้ติดชาร์ต Top 20 Hits ของเรา หรือติดตามทุกความเคลื่อนไหวของโปรเจกต์ Love Pill 2 by ฟองเบียร์ได้ที่ www.facebook.com/projectlovepill ค่ะ
Audio Jungle.